สวัสดีครับพบกับผม shiromoegame นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิป 1 ลูก 7 แต้มกับผมชิโร่กับคุณเสกเกมมิ่ง
การกลับมาของราชา
ราชากับราชันใครจะเป็นราชาที่แท้จริง Leon Claw กับ Leon Crest 760 อันนั้น
58
อันนี้ point อันนั้น
เฮียนิดเดิล
โอเค
เน้นยืนหนักยืนหนา
มา
เป๋ปุ๊บจบ
Ready set 3 2 1 go ไปเลย
ซ้อมชูเชือกอยู่ครับ ทนแรงกระแทกไม่ไหว
แต่ผมอันเนี้ยผมชอบไอ้นั่นนะ160สไปร์อันนี้ส่วนตัว
อันนี้ก็น่าจะเป็นเทียบไปลงด้วย แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะเป็น 97 หรือจะเป็น 58 อะไรคือคิดอยู่เฉยๆใช่
เทเตอร์ไปในตัว 3 2 1 go ปากมันเล็กพอ ปากมันเล็กพอ โดนสะท้อนออกไปเป็น2-1
มือใหม่อย่างผมต้องเล่นอย่างนี้แหละครับ <laughs> เหนียวเหนียวไว้ก่อน ไม่ลูกแรกก็ลูกสอง
มือใหม่แต่เราเล่นห่างกันประมาณไม่ถึงเดือนนะ
<laughs>
Set 3 2 1 go อุ้ย เนี่ยเจ๋งเมื่อกี้กระโดดครอบหัวเช่นนะ เฮ้ย เนี่ยเจ๋ง เมื่อกี้กระโดดครอบหัว เช่นนะ
จังหวะโดนตึกพอดีครับ 3-1
ใต้ท้องมาดีเมื่อกี้ เสียเหมือนกันนะตอนกระโดดลงหัว
แต่ผมมันมุมโจมตีมันลดลงมาแล้วไง เวเนี้ย
ถ้าเป็นคอไว้แน่
3-2ครับจังหวะนี้ ใส่ชุดแรงมาหน่อยตอนแรก
Ready set 3 2 1 go อุ้ย
ของคนอื่นเขาชนคนอื่นออกอะของผมออกเอง
5-2เมื่อกี้เข้าเหลี่ยมไงไม่รู้ปังพอดี3 2 1 go
ลบก่อนลบก่อนใช้น้ำหนักเขาว่าอย่าเพิ่งเป๋นะเดี๋ยวโดนปาดแบบเมื่อกี้เดี๋ยวมันจะจบไวเดี๋ยวมันจะ 7-2
เอาหน่อยราชา
ที่ผ่านแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยน้ำหนักยังอยู่
เฮ้ย5-3
ขอทีสัก2 แต้มได้ไหมเป็น5 เท่าอะไรเงี้ย
Set 3 2 1 go
ผมชุบไม่ลงผมชุบไม่ลง
ฟาวแล้วหนึ่ง
ผมชุบไม่ลงผมชุบไม่ลง
Set 3 2 1 go แอร์ป่ะ น่าจะชนกลางอากาศ
ไม่ลงพื้นดี ไม่ก็ลองย้อนดูนะครับ แต่ยังไม่ได้เสียงตึกได้เสียงแตะก่อนเลย
อันนี้คือ คนเล่นมองไม่ทัน
สัญชาตญาณบอกว่าเสียงแตะแต่ไม่รู้ว่าลงหรือยังเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูแล้ว ครับ
Next set 3 2 1 go เฮ้ย เหนียวเฉย โอ้ เมื่อกี้หวัง3 แต้มเลยนะ
เฮ้ยกิ้งเป็นล้อรถเลยกูเกือบไปแล้ว
5-4เมื่อกี้ปึ้งหรือว่าจะออกไม่ออกเดี๋ยวอะ
เดี๋ยว
Set 3 2 1 go
เฮ้ย เอ้ย อย่าเพิ่งล้ม เสียแต้มเดียวพอ
6-4 6-4
เป๋ไปหน่อยเป๋ไปหน่อย
3 2 1 go
เอ้า ดันออกง่ายๆเลย
8-4นะครับ
โอ้โหดันออกง่ายฮะจังหวะนี้
ผมชอบสไปนะผมว่าสไปมันเหนียว แต่ต้องลองปรับเปลี่ยนกันดูนะฮะ การเล่นแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
แน่นตับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ